สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะชวนท่านมาพูดคุยถึงเรื่อง องค์ บรมครู พ่อพระพิราพนะครับ ผมก็จะมีประวัติของ องค์บรมครูพ่อพระพิราพมาเล่าให้ท่านฟัง พอสังเขปนะครับ แล้วก็ ชีวประวัติบางส่วนของหลวงปู่แสนแห่งวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นผู้สร้างรูปหล่อองค์บรมครูพ่อพระพิราพเนี่ยนะครับ ในรุ่นสมบัติเจ้าคุณปู่นะครับ ที่สร้างในพ.ศ. 2561 นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะมา เล่า ประวัติโดยย่อของ องค์บรมครูพ่อพระพิราพให้ท่านได้ฟังกันก่อนเลยนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ พระพิราพมีความหมายในตำนาน พระพิราพคือพระอิศวรอวตาร กล่าวกันว่าเป็นเทพอสูรผู้เป็นบรมครูสูงสุดแห่งนาฏศิลป์และเป็นบรมครูองค์สำคัญของกลุ่มนาฏศิลป์เคารพในฐานะบรมครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิ์แรงครู การนับถือพระพิราพเป็นบรมครูสืบเนื่องมาจากประเพณีการบูชาพระไพรลาวะของชาวอินเดียและชาวเนปาล โดยพระไพรลาวะคือภาคหนึ่งของพระอิศวรที่แสดงรูปกายออกเป็นยักษ์ทรงอิทธิฤทธิ์ ตามตำนานระบุว่าพระไพรลาวะมีฤทธิ์ในการปราบภูตผีปีศาจเมื่อครั้งเกิดโรคระบาดฆ่าชีวิตประชาชนล้มตายเป็นอันมาก ขาดที่พึ่งจึงได้ระลึกถึงพระไพรลาวะผู้ประทานชีวิตและความตาย อันเป็นภาคมหาปราบหนึ่งของพระอิศวร จึงได้มีการตั้งบูชาพระไพรลาวะแล้วโรคระบาดทั้งหลายก็หายไปบังเกิดความร่มเย็นเป็นสุข อย่างไรก็ตามการนับถือพระไพรลาวะจึงมีคติบูชาแล้ว ผู้นั้นปราศจากพยันอันตราย ปราศจากอาถรรพ์ทั้งปวงทั้งยังช่วยให้สุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งหลายพระพิราพมีลักษณะกายสีม่วงแก่หนึ่งพักสองกรมีหอกเป็นอาวุธจึงเป็นเหตุที่ศิลปินและผู้คนเคารพบูชาเพราะมีข้อมูลว่าพระพิราพนี้เป็นปางหนึ่งของพระอิศวร มีชื่อพ้องกันกับชื่อ วิราวนะของฮินดู อันเทพเจ้าแห่งการฟ้อนรำชื่อพิราพเป็นนามเทพเจ้าแห่งคุณงามความดีมีลักษณะเศียรโล้นสีม่วงแก่ พิราพเดินป่า สวมกระบังหน้าปากเสยะตาจระเข้มาจากคำว่าไพรลาวะ หมายถึงผู้เป็นใหญ่แห่งป่า เข้าใจว่าปางดุร้ายของพระอิศวร ในคติความเชื่อของไทยพระพิราพเป็นอสูรความจริงแล้วอสูรไม่ใช่ยักษ์แต่คนไทยส่วนใหญ่มองภาพรวมว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วแบ่งออกเป็นอสูรยักษ์รากษสพระพิราพเป็นอสูรจริงแล้วเป็นเทพเจ้าคือจะมีความแตกต่างกันกับรากษสที่นิยมบริโภคของดิบและซากสัตว์ เมื่อเป็นเทพจึงเสวยสิ่งที่เป็นทิพย์พระพิราพเป็นอสูรเทพพบุตร นามเทพแห่งคุณงามความดี เป็นผู้ทรงศีลที่มั่นคงในการบำเพ็ญมีนิสัยรักและห่วงใยมวลมนุษย์ชอบช่วยเหลือไม่ว่าจะยากดีมีจนที่มาขอพรแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จทุกรายไป แต่ขอให้ผู้นั้นเป็นคนดีมีศีลธรรมมีสัจจะวาจาตรงกันข้ามกับผู้ที่ชอบกระทำความผิดคิดชั่วไม่มีศีลธรรมไม่มีสัจจะไม่ละเว้นอบายมุขท่านก็จะลงโทษและเป็นผู้ประทานชีวิต ผู้ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง อีกตำนานหนึ่งมีเรื่องเล่าว่าพระพิราพในประเทศไทยสับสนอยู่ว่าพระพิราพที่เป็นครูสูงสุดทางนาฏศิลป์กลับไม่มีชื่อและลักษณะ พ้องกับยักษ์วิราช พระพิราพป่านั่นเอง ในเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งมีนิสัยเกเรเป็นเทวอสูรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ลักลอบลัก นางฟ้าตนหนึ่งจึงถูกท้าวเวสสุวรรณสาปให้เป็นยักษ์ป่าชื่อวิราชแปลว่าผู้กระทำความผิด แต่มีฤทธิ์มากเพราะได้กำลังสมุทรพระเพลิง ได้พรว่าผู้ที่หลงเข้ามาในเขตสวนของตน ในเชิงเขาไกรลาสสามารถถูกจับกินได้ ภายในสวนมีต้นพวงทองเป็นที่รักต่อมาพระรามพระลักษณ์และนางสีดาหลงเข้ามาในสวนพวกยักษ์ต่างลุมทำร้ายแต่ถูกพระลักษณ์แผงสอน ต้องยักษ์ล้มตายต้นไม้หักล้ม ยักษ์วิราชจึงเกิดอาการโกรธ พอเห็นพระรามพระลักษณ์และนางสีดาเข้ามาทำร้ายจึงได้ลักพาตัวนางสีดาและบันดาลให้อากาศแปรปรวนมืดมิดพระรามจึงได้แผงศรให้สว่างพอเห็นยักษ์วิราชจึงยิงด้วยธนูสังหารต้องยักษ์วิราชล้ม มีอีกเรื่องเล่าอีกว่าครั้งหนึ่งพระอินทร์เหาะผ่านมาเห็นแล้วเกิดความอิจฉาก็เลยเหาะไปต่อสู้พระอินทร์สู้ไม่ได้จึงถูกแย่งมงกุฎพระพิราพเอามงกุฎใส่เที่ยวเล่นกลายเป็นพระพิราพทรงเครื่อง บางคนกล่าวว่าเป็นพระพิราพครองเมืองซึ่งเป็นการที่เรียกผิดๆอีกประการว่า พระพิราพบวชนั่นเป็นเรื่องผิดเพราะในเรื่องรามเกียรติ์ไม่มีตอนไหน ทั้งนี้ยักษ์วิราชหรือว่าพระพิราพ ทรงพรตหรือทรงบวชจึงเป็นข้อมูลที่ผิดเพี้ยนนี่คือประวัติที่อยากจะบอกกล่าวให้เข้าใจถึงที่มาที่ไป ต่อมาได้มีการวิจัยว่าเหตุใดตัวละครนี้เป็นครูสูงสุดในด้านนาฏศิลป์คือพระพิราพ ที่แท้จริงแล้วเป็นอวตารปางหนึ่งของพระอิศวร เสมือนหนึ่งว่าพระแม่กาลีเป็นปางอวตารปางหนึ่งของพระอุมา คติกับการนับถือเข้ามาในประเทศไทยพร้อมกับนาฏศิลป์คำว่าพิราพนั้นมาจากคำว่าไพรลาวะ จนในคติพจน์ของชาวนาฏศิลป์ที่นับถือพระพิราพก็เนื่องจากเชื่อถือว่าพระพิราพเป็นบรมครูฝ่ายยักษ์ ถือว่า พระพิราพเป็นผู้ประทานโชคลาภเสน่ห์เมตตาอุดมด้วยทรัพย์สมบัติ ผู้ที่เคารพบูชาพระองค์ จะเป็นเมตตามหานิยมแก่ผู้พบเห็นทั้งหลายจะบังเกิดความสุขความเจริญสูงสุดในชีวิตทุกๆด้านไม่ว่าจะเรื่องการเงินการงานและก่อเกิดความร่มเย็นเป็นสุขห่างไกลจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่างน่าอัศจรรย์ แม้ประสบเคราะห์หามยามร้ายหากมีพระพิราพไว้บูชาบารมีของพระองค์จะคุ้มครองให้ปลอดภัย ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แคล้วคลาดอย่างน่าอัศจรรย์ แม้ว่าบ้านใดมีผู้ป่วยเรื้อรังมานานหรือญาติเจ็บป่วยเกรงว่าจะรักษาไม่หาย ก็ให้ระลึกถึงคุณพระบรมครูพระพิราพตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า และคุณบรมครูอสูรเทพพระพิราพอำนาจจากแรงครูจะช่วยปัดเป่าเสนียดจังไรเคราะห์ร้ายทั้งหลายให้พินาศลง แม้หากจะประสงค์ให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือจะประสงค์ในด้านการเงิน มิให้ขาดมือปรารถนาอยากมีโชคลาภให้จุดธูปจุดเทียนบูชา องค์พระแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์โปรดประทาน อันเป็นมงคลและสมหวังด้วยเทอญ นี่แหละครับเป็นประวัติโดยย่อของ องค์เสด็จพ่อพระพิราพนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมากล่าวประวัติของหลวงปู่แสนแห่งวัดบ้านหนองจิก พอให้ทราบกันคร่าวๆนะครับ หลวงปู่แสนเนี่ยสมัยท่านยังเด็กเนี่ยท่านก็ศึกษาเล่าเรียนหนังสือกับหลวงพ่อมุมนะครับแห่งวัดปราสาทเยอใต้นะครับ พระเกจิชื่อดังทั้งได้ศึกษาตำราพระเวททั้งภาษาขอมและภาษาธรรมด้วยเดินทางไปมาระหว่างบ้านปราสาทเยอใต้และบ้านโพรง กระทั่งอายุ 21 ปีเข้าพิธีอุปสมบทและยังคงเรียนวิชากับหลวงพ่อมุมอย่างต่อเนื่องนะครับ หลวงปู่แสนเนี่ยท่านได้เอาใจใฝ่ฝึกฝนวิชาความรู้ ต่างๆที่ได้รับการถ่ายทอดจากพระอาจารย์จนมีความเชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนากรรมฐานนะครับครั้งอายุ 24 ปีท่านได้ลาสิกขาเพื่อมาช่วยงานทางบ้านที่มีฐานะยากจน ท่านเป็นหมอธรรมนะครับภาษาพื้นบ้านอีสานก็หมายถึงผู้เรียนคาถาอาคมทางพุทธเวทและไสยเวทนะครับ อาจเป็นฆราวาสหรือพระภิกษุที่ปฏิบัติตัวอยู่ในคุณธรรมมีศีลธรรม มีธรรมะอยู่ในจิตอยู่ในใจและช่วยเหลือผู้คนในชุมชนจนเป็นที่เคารพนับถือ ได้ศึกษาอยู่กับหมอธรรมยาบ้านหนองหญ้าปล้องเป็นระยะเวลาหลายปีเพื่อรักษาคนปฏิบัติธรรมช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วยขณะที่เป็นฆราวาส ยามเว้นว่างจากการทำการเกษตรก็ชักชวนเพื่อนหมอธรรมด้วยกันเดินทางไปเขมรนะครับเพื่อศึกษาวิชาอาคมเพิ่มเติม ได้พบพระผู้ใหญ่และพระอาจารย์จากทางเขมรมากมายโดยเลือกเรียนเฉพาะวิชาที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือและรักษาผู้คนเท่านั้นนะครับ ต่อมาพอท่านหมดภาระ ทางบ้านหลวงปู่ได้กลับมาเข้าสู่ร่มกาสาวพัสอีกครั้งเมื่อตอนอายุ 90 ปี ปัจจุบันเนี่ยหลวงปู่แสนเนี่ยท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับเวลา 22.22 น.นะครับในปีพ.ศ. 2562 นะครับรวมอายุของท่านเนี่ยก็ 111 ปีนะครับ นี่แหละครับเป็น ชีวประวัติย่อๆของ หลวงปู่แสนแห่งวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะมา พูดคุยถึงวัตถุมงคล ของหลวงปู่นี่แหละครับที่ท่านได้ทำการ อธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้เนี่ยนะครับนั่นก็คือองค์เสด็จพ่อพระพิราพเนี่ยครับ เป็นรุ่นสมบัติเจ้าคุณปู่นะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกเมื่อปี 2561 นะครับ รูปลักษณ์ขององค์พ่อพระพิราพเนี่ย ก็จะสวยงามมากนะครับเนี่ยแหละครับที่ผมนำให้ท่านชมเนี่ยแหละครับของผมก็จะเก็บเอาไว้อย่างดีนะครับก็ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงแล้วก็เพ้นสีนะครับผมก็ยังเก็บไว้ในซีลเดิมๆนะครับนี่แหละครับก็จะไม่ได้แกะไม่ได้อะไรแล้วครับเก็บไว้อย่างนี้แหละครับ ก็กะว่าจะเก็บไว้ให้ ลูกๆหลานๆนะครับเพราะรุ่นนี้ก็ชื่อดีนะครับเรียกว่ารุ่นสมบัติเจ้าคุณปู่ก็ผมก็คิดว่าน่าจะเก็บไว้ให้หลานเนี่ยแหละครับ ก็เขาจะได้มีสมบัติเจ้าคุณปู่กับเขาบ้าง <laughs> ก็ส่วนองค์ท่านนี่ก็ ออกแบบได้สวยสดงดงามแล้วก็ดูเข้มขลังมากนะครับ องค์นี้ก็ ทางใต้ฐานเนี่ย ก็จะมีบรรจุด้วยแผ่นยันนะครับ แผ่นยัน แล้วก็มีโค้ดมีหมายเลขนะครับ ด้านในก็จะ ใต้ฐานเนี่ยก็จะบรรจุด้วยมวลสารนะครับเขย่าก็จะมีเสียงดังนะครับแต่ว่ามวลสารเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นมวลสารอะไรเหมือนกันนะครับ คือไม่ใช่กริ่งนะครับจะเขย่าดูแล้วเหมือนกับเป็นมวลสารเป็นมวลสาร อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับจะไม่ใช่กริ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่า พระพิราพนะครับส่วนด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะครับ นี่แหละครับก็สวยสดงดงามเข้มขลังนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงเพ้นสีนะครับ นี่ครับรูปลักษณ์สวยงามครับ ผมก็สภาพเดิมๆเลยครับไม่ได้แกะซีลเลยครับก็มาให้ท่านชมกันทั้งซีลอย่างนี้แหละครับ สวยงามนะครับ ดูเข้มขลังแล้วก็ ผมว่า พุทธคุณเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะครับเพราะหลวงปู่เนี่ยท่านก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิตปลุกเสก เป็นเวลานานนะครับองค์เนี้ยผมก็ไปจองมานะครับก็ หลายเดือนเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ นี่แหละครับผมก็ จำได้ว่า น่าจะนานเหมือนกันหลายเดือนกว่าจะได้ ท่าทางของท่านเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ นี่แหละครับ ใบหน้าของท่านก็จะเข้มขลังดี สวยงามมากครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย นี่แหละครับ ใครที่สนใจก็ลองไปเสาะแสวงหากันดูนะครับ ใน สร้างท่านจะสร้างในปีพ.ศ. 2561 นะครับ ก็ไม่กี่ปีนี่แหละครับประมาณ 3-4 ปี นั่นเองครับก็คงจะ หาได้นะครับยังพอหาได้อยู่นะตามศูนย์พระเครื่องต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ลองหาดูนะครับถ้าใครอยากได้จริงๆเนี่ย ส่วนของผมเนี่ยก็ยังมีเก็บไว้แค่องค์เดียวเนี่ยแหละครับเพราะว่า งบประมาณน้อย <laughs> ก็เก็บไว้ให้หลาน นะองค์หนึ่งใครอยากได้ก็ให้เขาไปนะครับ นี่แหละครับ สวยงามครับองค์นี้สวยงามดูเข้มขลังนะครับ นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็นำประวัติขององค์พ่อพระพิราพ ใน องค์พ่อพระพิราพเนี่ย นำมาเล่าให้ท่านฟังโดยย่อนะครับแล้วก็ประวัติของหลวงปู่แสนเนี่ย ก็นำมาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยพอเป็นสังเขปกันนะครับ ส่วนประวัติของหลวงปู่แสนจริงๆเนี่ยท่านก็จะมีเยอะนะครับแล้วก็ประสบการณ์ของวัตถุมงคลของท่านเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่บูชาไปเนี่ยโอ้รู้สึกว่าจะมีประสบการณ์มากเลยนะครับทั้งด้านโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนี่นะครับหลวงปู่แสนท่านก็มีสิริอายุ ก็111 ปีนะครับจนถึงวันที่ท่านมรณภาพเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์องค์หนึ่งนะครับที่น่าสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วชื่อท่านก็ดีนะครับชื่อหลวงปู่แสนเนี่ย ชื่อท่านดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยนะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ